พูดถึงรายได้รวมตั้งแต่ทำมาเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยก็มีรายได้รวมมาสะสมน่าจะมากกว่า 400 ล้าน
400 ล้าน
เราเนี่ยจะสำเร็จในอาชีพใดก็ตามเนี่ยต้องเรียนรู้จากคนที่สำเร็จในอาชีพนั้นๆต้องหาต้นแบบ2ต้องหาโค้ชคิดแบบคนสำเร็จพูดแบบคนสำเร็จทำแบบคนสำเร็จเรียนรู้พัฒนาแล้วต่อยอดล้มเหลวกี่ครั้งไม่สำคัญขอสำเร็จเพียงหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ
นะฮะบอกว่า ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดนะไม่มีใครที่ ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ผ่านการล้มเหลว ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนะไม่มีใครที่ทำอะไรแล้วปุ๊บปั๊บสำเร็จเลยนะก็ต้องผ่านการล้มเหลวมาทั้งสิ้นถ้าอาชีพแรกเนี่ยยังไม่ทำให้เรามีอิสรภาพยังไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแนะนำให้หาอาชีพที่สอง แล้วก็หาต้นแบบหาโค้ช
ครับ
แล้วก็ลงมือทำทันทีนะ ภายใน 1-2 ปีถ้าขยันถูกที่มีสิทธิ์ อายุน้อยร้อยล้าน